สวัสดีค่ะ พบกับช่วงแม่ส้มพาเข้าครัวอีกแล้วนะคะ วันนี้แม่ส้มจะมีเคล็ดลับในการต้มหน่อไม้นะคะ มาฝากทุกคน ตัวนี้นะคะจะเป็นหน่อไม้ดองค่ะ หน่อไม้ดองที่ดองกับปี๊บนะคะ เราจะทำการนำลงต้มนะคะ ล้างน้ำเปล่าแล้วก็นำลงต้มค่ะ เพื่อที่จะลดกลิ่นของเขานะคะ แล้วก็แม่ส้มจะมีเคล็ดลับอ่าเล็กๆน้อยๆค่ะ ที่ว่าทำให้เขามีรสชาติดีขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยนะคะ เอาละทุกคน อันนี้แม่ส้มก็ได้นำหน่อไม้นะคะ ที่ล้างน้ำเปล่าเมื่อกี้มาลงต้มนะอ่าลงต้มแล้วนะคะ ทีนี้เราลองมาดูกันว่าเคล็ดลับที่แม่ส้มบอกตั้งแต่ต้นคลิปว่าอ่าใส่อะไรลงไปแล้วทำให้หน่อไม้เขารสชาติดีขึ้น เวลาเรานำไปประกอบอาหารแล้วทำให้อาหารนั้นมีรสชาติที่ดีขึ้น เดี๋ยวลองมาดูกันเลยนะคะนี่ค่ะ เคล็ดลับ นี่คือน้ำตาลทรายนะคะทุกคน น้ำตาลทรายแม่ส้มจะใส่ลงไปตอนที่ต้มหน่อไม้นะคะ อันนี้หน่อไม้อ่าครึ่งกิโลนะคะ แม่ส้มจะใส่น้ำตาลทรายอ่าหนึ่งช้อนหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะก็ใส่ลงไปแล้วก็คนทั่วๆค่ะค่ะ แล้วเราก็จะรอให้เขาอ่าเดือดนะคะ เดือดพล่าน พอเดือดพล่านแล้ว นี่ค่ะทุกคนเห็นไหมคะ ให้เขาเดือดพล่านอย่างนี้เลยนะคะ พอเดือดพล่านขนาดนี้นะคะ เราก็จะนำลงล้างน้ำเปล่านะคะ ปิดไฟก่อน แล้วก็จะใส่ตะกร้า โอเค แล้วเราก็จะล้างน้ำเปล่านะคะ ประมาณ สองสาม รอบนะคะเห็นไหมคะ สีสันเขาจะดูสะอาดสะอ้านค่ะ แล้วก็กลิ่นของเขานะคะ คือจะดีขึ้นด้วยค่ะ แล้วก็รสชาติเขาคือจะดีขึ้นจากการที่เราใส่น้ำตาลลงไปนะคะ แค่เท่านี้ก็เราก็นำไปประกอบอาหารได้แล้วนะคะทุกคน
สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแล้วนะคะ ถ้าทุกคนชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย